เหมือนกัน
อันนี้เป็นการตัดผมสั้นที่สุดในรอบกี่ปีคะชาลิดา
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย
จริงเหรอ ที่สั้นขนาดนี้
ตั้งแต่เด็กก็คือไว้ใช่ ตื่นเต้นใช่
มีคนมาให้กำลังใจชาลิดาประมาณยี่สิบคน
เยอะมาก ใช่
ในการตัดผม พี่ไม่เคยรู้เลยนะว่ามิ้นไม่เคยตัดผมสั้นอะ
ไม่เคยตั้งแต่เด็กหัวยาวมาตลอด
นะหมีนจะเอาแล้วนะ
โอ้ยตัดติ่งหูไปเลย
ไปแล้ว
ชาลิดาไม่ร้องไห้นะคะ เพื่อการแสดงนะคะ กั้นน้ำตาไว้นะคะ ชาลิดา ต้องสั้นอีกค่ะ โอ้โหขโมยซีนตัดผมก็ตรงนี้แหละไหนขออีกทีสิคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
น่าจะตัดตั้งนานแล้วไหม
อุ้ยเดี๋ยวสิคุณวดีใจเย็นๆ ตัดให้แล้วไง
เห็นไหมสดใสจะตาย
ได้ไหมคะ
ได้
ได้ใช่ไหม?